น้องบังคับไปไปไหน
โอ้ เยอะ
ว่าว่าไม่เอานั่งลงนั่งลงเดี๋ยวตก
เอาหักกลับทุน
พอใกล้ทุนแล้วลูกสะขวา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 
วีปีหักกลับ
งั้นพ่อถอยกลับนะ
ถอยนะ
พ่อถอยหลังนะ
หักขวาเร็ว หักขวา หักซ้ายนั่นแน่
ปล่อยน้องลูกปล่อยน้องรู้เองแหละ
หักซ้าย หักซ้ายอยู่อ้าวแล้วมันจะเดินเดินหน้าเลยแหละ อ้าวหักซ้าย หักซ้ายเนี่ย
เดินหน้ายัง กัปตันเดินหน้าหรือยัง
นั่นมันขวา เออขวาหักขวาหักขวา เอาหักขวาสินั่นมันซ้าย หักขวา เอาตรง ตรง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 กลาง
ตรงกลางตรงคือตรงคือตรงกลาง
เออ อ้าวหัก หักกลับจะชนเรือแล้ว ถอยหลังนะ ถอย
อ้าว
อ้าวเดิน ไปเดิน โอเคได้นะเลย เดิน โอ้ อ้าวตรงไป อ่ะ มันจะชนเออไปตรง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  ตรง ตรงพี่
น้ำมันผุดขึ้นมา
ตรง
หืม
เมื่อกี้เห็นน้ำมันผุด
ขอบ้างได้ไหม
ได้